ทุกคนเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับทุกคน เนี่ยครับคือ หลายๆคนเป็นแบบนี้คือมีเวลาเดินทางไปไหนแบบไปท่องเที่ยวถ่ายภาพใช่ไหมจะต้องมีกระเป๋า2ใบใบหนึ่งเพื่อเอาไว้ใส่กระเป๋ากล้องครับทุกคนและอีกใบหนึ่งก็เป็นเหมือนนี่ กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ และไอ้กระเป๋ากล้องเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีความจำเป็นเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปแบบชิลๆใช่ไหมครับมีแค่กล้องตัวเดียวอะ แต่เราต้องมาพกกระเป๋ากล้องเพื่อป้องกันการเป็นรอยป้องกัน การกระแทกอะไรพวกนี้นะทุกคน เนี่ยคือปัญหาที่เราจะเป็นภาระมากแต่ถ้าเราจะไปด้วยกระเป๋าใบเดียวแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีอุปสรรคอีกสมมุติเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราไม่รู้จะเอากล้องไว้ไหนเพราะว่าข้างหลังกระเป๋าเนี่ยมีเสื้อผ้า มีของมีพวงกุญแจมีนู่นนี่นั่นอยู่ในกระเป๋าผมก็เชื่อว่าสุภาพสตรีนะครับเวลาไปเที่ยวใช่ไหม ก็สมมติถ่ายรูปเสร็จเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากจะถ่ายเสร็จแล้วก็เอาเก็บไว้ในนี้เลยใช่ไหม แต่มันทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะเป็นรอยใช่ไหมครับเพราะว่าในนี้กระเป๋านี่สารพันสิ่งอยู่ในนี้หมดเลยพวงกุญแจเอ่ยกระเป๋าตังเอ่ย อะไรจิปาถะทั้งหลายแหละเครื่องแต่งหน้ากระเป๋าสตางค์ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูไอเทมที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้โดยคุณไม่ต้องพกกระเป๋ากล้องนะครับ ใช้แค่เจ้าสิ่งนี้สิ่งเดียวที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก ไปเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหาแบบผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพนะครับอาจจะเป็นแค่แบบนักท่องเที่ยวหรือคนเพื่อนๆที่ทำ content creator แบบนี้ครับที่ต้องการพกกล้องนะครับ ไปที่ต่างๆ แต่ว่าแบบ ไม่อยากจะต้องถือกระเป๋ากล้องให้มันรุงรังหรือว่าแม้แต่พวก backpacker ที่แบบสายเดินทางท่องเที่ยวไม่อยากที่จะต้องมีทั้งกระเป๋ากล้องมีทั้ง สัมภาระที่เราแบกอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ นี่แหละครับตัวนี้คือคำตอบเลยแต่มันเหมาะสำหรับคนที่อุปกรณ์น้อยๆนะครับต้องบอกก่อนแบบกล้องตัวเลนส์ตัวหรือกล้องตัวเลนส์2ตัวอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ตอบโจทย์มากเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในคลิปกันครับว่าเรามีวิธีแก้ไขปัญหานี้ยังไงก่อนจะเข้าไปฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง LT journey ด้วยครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันด้านในคลิปเลยครับ นี่เลยครับทุกคนผมมาเจอเจ้าสิ่งนี้ เป็นผ้าห่อกล้องนะครับทุกคน มันทำให้เราไม่ต้องพกกระเป๋ากล้องในกรณีที่เรามีแบบกล้องตัวเลนส์ตัวแบบจะออกไปเดิน street เงี้ยแล้วมีทั้งพวก กระเป๋าตังค์ อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเราอยากไว้ในกระเป๋าใบเดียวแล้วก็ไม่อยากถือกระเป๋ากล้องให้มันสะดุดตาใช่ไหมทุกคน นี่เลยครับ เป็นผ้าห่อกล้องของ Karhm นะครับทุกคนยี่ห้อนี้ก็มีมานานแล้วนะทุกคน ผมเห็นผ่านตามาสักพักแล้วแต่ทีนี้ไม่เคยสั่งของเขามาใช้วันนี้เลยเอามาลองดูเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคนว่าด้านในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเห็นไปพร้อมๆกันเลย แพ็กเกจภายนอกเขาดูดีนะ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีใช้นะครับ
เนี่ยนะครับทุกคนนี่ก็คือแพ็กเกจเขาทำออกมาดูดีเลยครับ เป็นยี่ห้อ Karhm นะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราแกะดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมว่าอาจจะไม่ต้องใช้คัตเตอร์ แกะกล่องได้ครับ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ปึ๊บ เดี๋ยวดูด้านในกันว่ามีอะไร นี่ครับ โอ้โห แพ็กเกจเขาสวยนะ เนี่ยเราดันออกมาครับ ปึ๊บ ก็จะมีผ้าอยู่ในนี้ครับ 1 ผืน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน โอ้แต่ผมชอบแพ็กเกจเขานะ แพ็กเกจเขาสวยอะ ทำมาดูหรูหราเลยหลักร้อย แต่แพ็กเกจดูสวยเลยครับ นี่แหละครับทุกคน นี่คือผ้าที่เราได้มานะครับ อุ้ยของผมนี่จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆอะผมเจตนาจะเอามาใช้กับ Nikon Z6 Mark II นะครับ โอ้โห แล้วเขาก็มีโลโก้ตรงนี้มาด้วยว่า Karhm แล้วก็ทำมาดีนะทุกคน ตรงเส้นตรงนี้ครับ สายตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไว้รัดกับตรงเลนส์ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดู โอ้ยเนื้อผ้าดูดีนะครับ จับแล้วนุ่มครับ ผ้าตรงนี้กันน้ำนะครับ แล้วฝั่งนี้ เนี่ยครับทุกคน เนื้อผ้าตรงนี้เป็นเนื้อผ้าที่ทางแบรนด์เขาบอกว่าสามารถใช้เช็ดหน้าเลนส์ได้เลยนะครับทุกคน เลนส์เปื้อนฝุ่นแล้วพวกนี้เป่า เอาที่เป่าลมยางอะเป่าแล้วก็เอาตรงเนี้ยครับไปเช็ดที่หน้าเลนส์เราได้เลย เนี่ยครับ ผ้าตรงนี้สามารถเป็นผ้าเช็ดเลนส์ได้เลยครับ นี่ โอ้โห ดีงามมากครับทุกคน ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านี่ครับ เวลาเราห่อกล้องใช่ไหมครับ เราก็เอาเนี่ยผ้ามากางไว้นะครับ เราเอากล้องวางตรงกลางนี้เลยก็ได้ครับ แล้วเราก็ค่อยพันไปครับ นี่ พันแบบนี้ ขวามาทับซ้ายเนี่ยมาปิดนี้เลยครับ ผมก็ไม่เคยห่อนะ อันนี้คือลองครับ เทสดูแล้วก็ด้านบนที่มีเชือกตรงนี้เห็นไหมครับ เราเอาไว้มุมด้านบนสุดเลย แล้วก็พันย้อนกลับมาเนี่ย โลโก้มันจะมาโผล่ตรงนี้ แล้วเราก็เอาสายตรงนี้ครับ คล้องตวัดมาที่หน้าเลนส์อีกทีหนึ่ง นี่เลยครับทุกคนเห็นไหม แค่นี้ กล้องเราก็กันน้ำแล้วก็กันรอยแล้วครับทุกคน ดีงามไหม
นี่เลยครับทุกคน กล้องเราก็ถูก protect ด้วยเจ้าผ้ากันรอยกันเปียกไอ้กันน้ำของ Karhm เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับทุกคน เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดูนี่อย่างเช่นกรณี สมมุตินะครับ สมมุติสาวๆนะมีกระเป๋าถืออย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ แล้วในกระเป๋าเนี่ยอยากใส่นู่นใส่นี่อยากถือแบบไปเที่ยวทะเลใบเดียวใช่ไหมทุกคนก็จะมีเหมือนกระเป๋าใบเดียวเนี่ยเราก็ใส่ของไปเลยครับปุ๊บ เรามีของอะไรเยอะแยะไปหมดปกติอะถ้าเราทำแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะต้อง มีกระเป๋ากล้องต่างหากแน่นอนเพราะว่ากล้องมันจะเป็นรอยแต่ถ้าเรามีแบบนี้ครับทุกคน นี่ กระเป๋าใบนี้เราก็เอากล้องใส่ไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวเป็นรอยละ เราก็หิ้วได้เลยครับ นี่ เราก็สามารถหิ้วเดินชายหาดไปไหนได้เลยเนี่ย เข้าเมืองก็มีกระเป๋าสะพายเก๋ๆกระเป๋าแบบ one day trip ของแต่ละคนก็จะมีกระเป๋าส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหม เป็นไงครับเห็นประโยชน์ของเจ้า ผ้าห่อกล้องตัวนี้ไหมครับของ Karhm ตัวนี้นะดีเนาะ มันได้ถึงไซส์ใหญ่เลยนะทุกคนอันนี้ผม ใช้แค่ Fuji X-T30 แต่วัตถุประสงค์จริงอ่ะผมจะเอามาใช้กับ Nikon Z6 ตัวที่กำลังถ่ายคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูอยู่อันนั้นจะเป็นกล้องหลักของผมที่ใช้ในการถ่ายคลิปแล้วก็ออกไป ถ่ายคลิปต่างๆให้ทุกคนได้ดูอยู่ในช่องนี้นะครับ แต่มันก็ใหญ่กว่านี้นิดเดียวฉะนั้นผ้าผืนนี้ทุกคนดูนะมันเหลือๆมากครับ ผืนนี้ที่ผมสั่งมานะครับทุกคน จะเป็นไซส์ M นะครับมาในราคา399นะครับรวมส่งมาเรียบร้อยเลย เนี่ยแล้วสมมุติเรา เอากล้องออกมาแล้วใช่ไหมเราก็มาพับได้เลยครับทุกคนแล้วมันเหลือเล็กเล็กๆมากเหมือนผ้าเช็ดหน้าผืนนึงเลยอ่ะ เนี่ยมันไม่เป็นภาระเลย มันไม่ใช่แค่กันรอยอย่างเดียวมันกันน้ำกันอะไรได้ทุกคน เดี๋ยวผมเช็ดให้ดู เดี๋ยวผมจะพันให้ทุกคนดูอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา test เรื่องของ กันพวกละอองน้ำกันครับมันไม่ได้หมายถึงว่าเอาไปจุ่มแช่ในน้ำได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเจอฝนเจออะไรเนี่ยสบายๆครับทุกคน เนี่ยผมก็จะเอามุมนี้มุมที่มีเชือกนะครับไว้ด้านหน้าเราวางแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วเรากล้องระวางแล้วเราก็พันเข้าไปปุ๊บ ปิดขวาปิดซ้าย แล้วก็ตลบด้านหน้าขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับโลโก้ Karhm มันจะมาอยู่ตรงจอ LCD ด้านหลังกล้องพอดีแล้วตรงสายตรงเนี้ยเราก็เอาไปพันคล้องกับตัวเลนส์ครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามา test เรื่องกันน้ำกันอย่างที่ผมบอก เราไม่ได้แช่นะครับเวลาชีวิตจริงเราไปเจอฝนเราวิ่งหลบฝนนะอย่างน้อยคือมัน protect ได้ไปเที่ยวน้ำตกละอองน้ำต่างๆนะครับทุกคนดูนะ นี่ประมาณนี้ครับ ผ้าตัวเนี้ยกล้องผมไม่เปียกแต่เดี๋ยวโต๊ะอาจจะเปียก เดี๋ยวเรามาแกะกล้องดูเลยครับปึ๊บ ผ้าด้านนอกมีเปียกมีชื้นแต่ว่าผมว่าน้ำมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไหลลงไปเร็วมากเลยครับมันเป็นเหมือนผ้าที่ไม่ได้อุ้มน้ำมาทุกคน โอ้ยมันไหลเร็วมากครับมันแห้งมันดูเหมือนมันจะแห้งเร็วมากอ่ะ แล้วกล้องนะครับ ไม่มีความชื้นเลยครับทุกคนน้ำลงมาไม่ถึงกล้องตัวนี้อย่างสถานการณ์จริงอ่ะโดนฝนอ่ะคุณก็ไม่ถึงขนาดราดน้ำอย่างนี้หรอกมันเป็นแค่ละอองฝนอะไรพวกนั้นอ่ะฉะนั้นเหลือๆครับนอกจากกันรอยแล้วก็กันละอองฝนกันฝุ่นได้ครับทุกคน เป็นไงครับทุกคนสำหรับไอเทมวันนี้ที่ เอามาให้ทุกคนได้ดูเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับที่ สายท่องเที่ยวสายถ่ายแบบชิลๆกล้อง1ตัวเลนส์1ตัวหรืออาจจะมีเลนส์เพิ่มอีกสักตัวไว้เปลี่ยนระยะเนี่ยผมว่าผ้าพวกนี้ตอบโจทย์ได้ถ้าคุณมี2ผืนก็ผืนแรกก็พันตัวนี้อีกผืนหนึ่งก็พันเลนส์นึกออกไหมพันไปในกระบอกเลนส์เลยแล้วก็ใส่ไปในกระเป๋าใบเดียวกันได้เลยครับง่ายๆเลยครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง LT journey ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมเจอผลิตภัณฑ์ดีๆสินค้าดีๆเกี่ยวกับพวกถ่ายภาพถ่ายรูปอีกผมจะมาแนะนำทุกคนเพิ่มครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมซื้อเองใช้เองแล้วก็เอามาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทุกคนก็พิมพ์ใน Facebook คำว่า Karhm ได้เลยนะครับ KARHM ครับหรือจะพิมพ์ใน Google KARHM เดี๋ยวผลิตภัณฑ์เขาจะขึ้นมาเองครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ